สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางรัฐบาลโอลาว <laughs> เว้าปูปิดปาพ่อแม่พี่น้อง จะมาวางแนวทางรัฐบาลลาว มื้อนี้ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ 5 เซียนดังแล้วก็เปิดตัวเซียนใหม่เนาะ 5 เซียนก็จะมีของปู่โคราช ปู่ 07 หลวงพี่แขก แล้วก็ของ อ.สุพรรณบ่ หรือแม่นของ อ.ทรงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ลงให้เนาะ วันนี้เก็บลงให้หมด ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขก เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องคะ ของหลวงพี่แขกให้แค่สามหางเนาะ ลาวพัฒนา จับคู่ให้เฉียดมากๆ เฉียดฉิวมากๆ เลย ให้ 38 ออก 37 ให้ 74 ออก 4 ออก 37 เนาะ 3 กับ 7 มานำกัน ตัววิ่งตัวรูด โอ้ย เว้าส่ำนี้ก็จบ มาดาม คุณเป็นหยังคือไปเว้าหลายคำแท้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิงง <laughs> คุณเว้าส่ำนี้ก็พอแล้ว กอดคอกันมาพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดของหลวงพี่แขก 7 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา มื้อนี้เป็นจั่งใด ผู้ใดสิตามของหลวงพี่แขก ว่าสิกอดคอกันมาบ่ หรือจะเป็นจั่งใด อ่ะ มาติดตามชมยาวๆ ไปนำกัน อ่ะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จะบ่หลายเซียนแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลงไปให้หมดแล้วเนาะ ลาวพัฒนาลงให้หมดแล้ว จะมี อ.ทรง ปู่ 07 ปู่โคราช แล้วก็เซียนโยเนาะค่ะเนาะ เซียนโยนี่มาใหม่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้มาสองงวดแล้ว แต่ว่ามาดามส่งไปในกลุ่มแน่ แล้วก็เอาไว้เบิ่งก่อน เพราะว่าเพิ่นให้มาช้า มาดามเลยบอกว่าเซียน ถ้าสิให้มาต้องให้มาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามาดามงานหลาย มาดามสิได้เคลียร์ให้จบก่อน ยามมื้อเช้ามา มาดามต้องตั้งกล้องแต่เดิกๆ พ่อแม่พี่น้อง ตี 4 ตี 5 คือตื่นมาทำงานแล้ว แล้วเฮาก็อยากแล้ว อยากแล้วไวๆ เนาะ 7 โมง 8 โมง เฮาก็อยากโหลดคลิปให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ได้ปล่อยคลิปไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กว่าจะทำงานได้แต่ละคลิปก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง อันตอนยืนเว้าอยู่นี่ 10 นาที 15 นาที แต่ว่าเวลาเฮาไป กว่าเฮาสิเคลียร์ทุกอย่าง ฟังทุกช็อต แล้วก็จั่งสิปล่อยคลิปไป ใช้เวลาหลาย เห็นมาดามปล่อยออกไปปุ๊บ บ่แม่นว่าเว้าแล้วเสร็จปุ๊บปล่อยปั๊บเด้ บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง จังมื้อนี้มาดามต้องอัดคลิปไว้3คลิปซะก่อน อัดให้หมดทุกคลิปแล้วมาดามจังสิไปปล่อยโหลดไปเที่ยเดียว คลิปนี้เสร็จแล้วก็ต่อคลิปใหม่โหลดออกไปโหลดออกไปซั่วสิแล้วก็พู้นแล้วบ่ายโมงบ่ายสองจังได้กินข้าวเป็นตะรวยบ่พ่อแม่พี่น้องว่า เป็นตะรวยบ่ บ่รวยบัดนี้บ่รวยจักเที่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นแล้วใกล้ฟังแล้วว่าติ <laughs> สิได้กินเงินรัฐบาลแล้วว่าติไว้ให้รวยซะก่อนเด้อจังใดก็ได้อยากเห็นคำว่ารวยเด้อเนาะสะกดเป็นยังไงเนาะคำว่ารวย อยากเห็นที่ว่าใส่บ่หมดนั่นแม่เงินแม่แม่นหยังมาดามใส่บ่หมดตายก่อนวันบ่ติอ๋ออยากเห็นว่าใส่บ่หมดไปพายกระเป๋าไปมื้อนี้ปัดโธ่ใส่เงินบ่หมดนี่เป็นแบบนี้บ่อยากมีความรู้สึกนั่นเนาะอยากมีโมเมนต์นั้นน่ะติคือเว้าส่งโดนแท้ละว่ามันตามติสิว่าจังใดล่ะพ่อแม่พี่น้องคันได้เว้าเรื่องรวยมันก็รั่วปานว่าอีหยังพู้นแหล้วอ้าวบาดนี้ยับมาเข้าเรื่องเข้าราวแล้วมาสัมมนาตัวเลขเฮาของหลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ2ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นสิกอดข้อกันมาบ่มื้อนี้จับตามอง2ตัว4หาง20 07 39 4ตัว1หางเม็ดเดียวหางเดียว2039แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขก2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่20 39 3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะจัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านคันชอบในใจตัวใดจัดตัวนั้นคันขัดในใจตัวใดก็บ่ต้องเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปต่อเป็นของอสงของอสงเขาแล้วหลุดบ่แม่นหลุดดอกลืมเว้าผิดเว้าใหม่ขอโทษขออภัยของอสงยังบ่หลุดหนึ่งยังมาให้เห็นเนาะแล้วรัฐบาลไทยหมู่เพิ่นปังสุดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะลงให้เนาะเข้าไปเบิ่งทางช่องของเซียนหนุ่มก่อนเนาะค่ะเพราะว่าส่งไปทางช่องเซียนหนุ่มลงรัวๆให้รัฐบาลไทยเพราะว่าทางช่องของมาดามยังติดลาวติดฮานอยติดลาวสามัคคีอยู่ยังบ่ได้ลงให้เนาะเดี๋ยวจะเก็บไว้ลงให้ใกล้ๆพุ่นละมาดามสิไปเที่ยวพรุ่งนี้นะคะ 7 โมงไม่แน่อาจจะเห็นคลิปน้อยลงหรือบ่มีคลิปเลยก็ขอโทษขออภัยสิว่างในกลุ่มเนาะอยากไปเที่ยวแบบมีความสุขอย่างสนุกสนานพักผ่อนสมองพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเกี่ยวเอาความรู้แปลกๆใหม่ๆมาเติมพลังไว้เมื่อยกับการไปลาวบ่มาดามตีบัดนี้สิไปเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่ไปลาวสิไปเลย ผู้ใดสิไปนำมาไปเด้อไปเลยไปเลย ไปเที่ยวจังหวัดเลย ไปพักผ่อนหย่อนใจบ่ไปไกลดอกไปกราบพระขอพรแน่ ไปเล่นน้ำสาว่ายน้ำแน่ประมาณนี้ล่ะผ่อนคลายอ่ะคันผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกะ แคปเอาอันนั่นเนาะ สแกน QR code มาดามลงให้ เต็มแล้วเต็มเลย เต็มแล้วเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดสแกนบ่ได้กะ ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เนาะ ของอส่งบาดนี้หันมาฟังตัวเลขสัมมนาอีกคือเก่าอส่งให้มา1กับ2ตัววิ่งตัวรูดเอ้าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นตัวเก่าเนาะ2ตัว6หาง1 7 1 8 1 9 2 7 2 8 2 9เบิ้ลก็จะเป็น1 1 2 2 3ตัว3หางโอ้2ตัว3ตัว1หาง7 2 8 9 7 9 7 2 8แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอส่ง2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่2 7 2 8 2 9 3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู07เนาะค่ะเนาะ ของปู07เข้าไปตัววิ่งตัวรูด7ยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถึงให้71ออก73มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ปู07ให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ0 2ตัว9หาง94 95 96 04 05 06 34 35 36เน้นที่0รูดที่0เน้นไป2ตัวเน้นไป3หาง04 05 06เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่07กับนมัสการปู่07ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คันเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะใส่ภาษาบาลีบ่เก่งเด้ดารามาดาม บ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่อะระหังสัมมานี่ก็ไปบ่ฮอดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่อยู่สมัยโรงเรียนบ่ว่าแล้วเดี๋ยวนี้ไปบ่ถึงแล้วเด้ นะโมสามจบนี่พอได้อยู่ <laughs> อ่ะของปู่โคราชถือว่ายังไม่หลุด3ยังมาให้เห็นจับคู่ให้38ออก37มื้อนี้ว่าจังใดปู่แล้วก็ให้20ออก10 20ออก10 38ออก37ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ของปู่โคราชจะเป็นจังใดตามต่อตามติดปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ5 2ตัว9หาง13 14 15 73 74 75 63 64 65 สองตัวเน้นไปสามหาง เน้นที่5รูดที่5เน้นไปที่15 75 65เด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ปู่โคราชที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปเปิดตัวเซียนใหม่ เซียนใหม่เซียนโยสั่น เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะมื้อนี้ว่าสิเข้าสิปังบ่ เซียนโยให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง3 กับ 4 2 ตัว 5 หาง 35 36 34 14 24 3 ตัว 1 หาง 436 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 36 24 3 ตัวเน้นหมดเลยมีหางเดียวเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องเอาไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนโยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่คู่สู่คนคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ